สวัสดีครับ กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับพี่ๆทุกท่านครับ คลิปนี้ครับเป็นตัวรถเก๋งน่าใช้อีกหนึ่งรุ่นในช่วงยุคน้ำมันแพงแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นดีเซลเองก็ดี ไม่ว่าจะเป็นเบนซินเองก็ดีครับคันนี้มีการติดตั้งพลังงานทางเลือกเพื่อความประหยัดมาให้ นั่นคือติดแก๊ส CNG มานั่นเองนะครับคันนี้ครับอันขับเจ้าตัว TOYOTA ALTIS 1.6 ตัว G เอาละ เป็นประเด็นที่น่าสงสัยอีกอย่างแล้วว่าเฮ้ยอัน มันตัว G อ่ะ มันไม่ใช่แก๊สติดมาเองนี่หว่าถูกต้องครับ เป็นการติดตั้งแก๊สมาเองแต่มันเป็นยังไงมันและดีเหมือนตัว CNG โรงงานหรือไม่อันจะพามารับชมนะครับ รถเป็นตัวปี 2017 ครับสีบรอนซ์เงินเดิมโรงงานไร้ประวัติการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมและจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายนะครับอันนี้ไม่มีแน่นอนอันรับประกันในเรื่องตัวคุณภาพและสำหรับตัวรถอัลติสถือว่าเป็นในส่วนของรถเก๋งซีดาน10ประตูอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้มากไม่ว่าเราจะใช้งานคนเดียวหรือเราจะใช้งานภายในครอบครัวมันพาคุณวิ่งได้ในระยะทางไกลและขับใช้งานในชีวิตประจำวันได้ดีมากๆสำหรับตัวรถเก๋งอีกรุ่นหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับส่วนของตัวรุ่นนี้ครับเขาจะเรียกกันว่าเป็น Minor Change นั่นคือตัวปี 2017 อัพขึ้นไปแล้วนะครับกระจังหน้าโครเมียมนะฮะสวยงามเรียบหรูตามล้ำสมัยนะครับและก็ Daytime Running Light 5 ดวงนะฮะกันชนด้านล่างมีการปรับเปลี่ยนใหม่ครับเป็นตัวสีดำด้าน แต่ตัดหมอกยังไม่ได้มีการใส่มาให้ ตรงนี้ไม่เป็นไรครับสำหรับอย่างอื่นๆเนี่ยมันเป็นแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆเราอย่าทำให้เรื่องที่มันปอกกล้วยเข้าปากกลายเป็นเรื่องยากหรือเหมือนกับการขี่ช้างจับตั๊กแตนไม่ดีไม่เอาเดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันต่อครับ สำหรับตัวเครื่อง 1.6 ลิตรนะฮะแน่นอนเป็นตัวซูเปอร์ CVT แบบ 7 สปีดนะครับ อัลติสเนี่ยถ้าเกิดอย่างตัวของเดิมในรุ่นของ 1.6 ลิตรเนี่ยก็ถือว่าประหยัดพอสมควรแล้วในคลิปนี้อันต้องบอกกับพี่ๆทุกท่านอีกอย่างหนึ่งครับ ถ้าเกิดพูดกันแบบบ้านๆเลิกมองเขาเป็นแท็กซี่สักทีนึงเขาคือรถบ้านอีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้ นี่คือความเรียกร้องจากตัวรถเก๋งหนึ่งรุ่นครับที่ต้องการให้หลายๆท่านได้เข้าใจว่าเราไม่ใช่แท็กซี่นะเขาไม่ใช่แท็กซี่นะเขาเลิกเป็นแท็กซี่แล้วเขาไม่ใช่แท็กซี่ นะครับตัวเครื่องเดิมครับไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้ม ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มเดี๋ยวสำหรับอย่างตรงนี้ครับ คุณผู้ชมทุกท่านอันก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อและก็คลีนนิ่งให้กับลูกค้าใหม่หนึ่งรอบก่อนส่งมอบนะฮะรายละเอียดสำหรับการติดตั้งเนี่ยมันก็จะเป็นตัวแผงวงจรอยู่ตรงนี้นะฮะเสียบนู่นเสียบนั่นเสียบนี่ตรงนี้ก็จะเห็นกันได้อย่างชัดเจนนะครับและก็จะมีเป็นตัวป้ายสติ๊กเกอร์นะ ยืนยันแบบครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นการตรวจคุณภาพของถังแก๊สไม่ว่าจะเป็นการหมดอายุของถังแก๊สหรือส่วนอื่นๆเองก็ดีเพราะนั้นครับสำหรับตัวขนส่งเนี่ยในการที่เราจะทำรถพวกนี้ให้มันถูกต้องตามกฎหมายหรือว่าถูกต้องตามระเบียบทางร้านเราจะเป็นร้านที่ดำเนินการให้กับลูกค้าเองทั้งหมดและไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมทั้งสิ้นแม้แต่บาทเดียวนะครับรับประกันในเรื่องตัวคุณภาพนะครับไม่ รับประกันในเรื่องตัวคุณภาพนะฮะมีวอรันตีร้านให้นั่นคือการรับประกันตัวเครื่องและเกียร์นะครับ6 เดือน 10,000 กิโลพร้อมกับ W Smart รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้นานอีก 1 ปีเต็มๆ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงตัวเครื่องยนต์กันหน่อยครับ แน่นอนนะฮะเบนซินนี่ก็ต้องให้ความรู้สึกที่เงียบ และก็นุ่มและก็นิ่มนั่งสบายนะครับไม่มีเสียงผิดแปลกผิดเพี้ยนไปจากตัวเครื่องยนต์เบนซินของเดิมสายพานไม่ดังระบบต่างๆที่อยู่ในตัวเครื่องยนต์หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ในตัวเครื่องยนต์ไม่มีเสียงแก๊กๆออกมานะครับและก็ตามจุดตามซอกอะไรอย่างพวกนี้เนี่ยคือเราจะมองเห็นกันได้อย่างชัดเจนว่ามันไม่มีเป็นตัวคราบน้ำมันเครื่องซึมด้านบนไม่เยิ้มด้านล่างไม่เยิ้มเดี๋ยวเรามาดูตัวกำลังอัดกันต่อบ้างครับ เบนซินเนี่ยตรงนี้ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะฮะ รถไม่มีเครื่องยนต์รถไม่มีตัวกำลังอัดก็ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวกำลังอัดครับถ้าเกิดมันมีการเสียหรือว่าเกิดปัญหาขึ้นเนี่ยมันจะมี3ระดับด้วยกันนั่นคือเสียน้อยเสียปานกลางเสียมากนะครับเพราะในตรงนี้ถ้าเกิดมันมีการเสียหรืออาการใดอาการหนึ่งก็ตามนะครับมันจะมีเป็นตัวเศษน้ำมันไหลย้อนกระเด็นพุ่งขึ้นมาจากตัวรูกั้นวัดน้ำมันหรือถ้าเกิดอยู่ในขั้นที่ประมาณกลางๆก็จะมีเป็นตัวควันนะครับหรือว่าเป็นตัวไอน้ำมันกระเด็นขึ้นมาจากตัวรูกั้นวัดน้ำมันซึ่งตรงนี้ไม่มีแล้วก็ตัวระบบหล่อเย็นต่างๆทุกอย่างใช้งานได้ตามปกติรวมถึงตัวระบบไฟด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันอยากจะให้คุณผู้ชมทุกท่านครับได้เห็นถึงในเรื่องตัวคุณภาพเป็นอย่างสำคัญถามว่าอย่างตัวรถรุ่นนี้มันเป็นจุดด้อยตรงไหนล่ะครับ อันอยากจะให้พี่ๆช่วยคอมเมนต์บอกอันเข้ามาใต้คลิปวิดีโอนี้ว่าระหว่างตัวเครื่อง 1,600 ที่อันรีวิวอยู่นะตอนนี้กับตัวเครื่อง 1,800 ในความรู้สึกของตัวอันเองอันว่ามันไม่แตกต่างอะไรกันเลยมันน่าใช้ทั้งคู่แล้วพี่ๆมีความคิดเห็นว่ายังไงคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้มาได้เลยเดี๋ยวคราวนี้เรามาดูด้านข้างกันต่อครับ สำหรับตัวด้านข้างนะฮะสีเดิมโรงงาน เดี๋ยวตรงนี้อันก็จะมีบริการขัดสีเคลือบผิวตัวรถ แล้วก็คลีนนิ่งให้กับลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบ ตอนแรกไม่มีแดดนะฮะตอนนี้แดดมาแล้วนะครับ เพราะนั้นในเรื่องตัวสีเนี่ยมันก็จะเด่นชัดและก็สว่างจ้าอยู่ในคลิปนี้แน่นอนนะฮะ ส่วนตัวล้อนะครับเป็นแม็กอลอยเดิมโรงงานยางแม็กซิสตรงนี้มีการปรับเปลี่ยนให้กับลูกค้าใหม่เรียบร้อย เป็นตัวยางปี 2022 นะฮะ ABS EBD BA และก็ในส่วนของตัวระบบ safety หรือว่าตัวระบบความปลอดภัยถือว่าดีมาก แต่มันมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวในอีกส่วนหนึ่งเราค่อยเข้าไปรับชมกันอีกทีหนึ่งสำหรับตัวไฟเลี้ยวครับจะอยู่ตรงกระจกมองข้าง และก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะส่วนสำหรับอย่างตัวกระจกบานด้านหน้าครับหรือว่ากระจกบานอื่นๆเองก็ตามเป็นตัวกระจกเดิมจากโรงงาน มีการรับติดตัวสติกเกอร์อยู่ตรงหน้ากระจกตรงนี้อย่างชัดเจน ไว้พอเวลาที่ตำรวจอะไรดูอย่างพวกนี้นะครับ หรือว่าในการตรวจสภาพที่เขาจะมีการดูก็สามารถดูได้จากใบตรงนี้ได้เลย แต่ทั้งหมดครับ เราก็ต้องมองเห็นซึ่งถึงตัวถังแก๊สด้วยเช่นเดียวกันนะครับ มีการตัดด้วยตัวเส้นโครเมียมนะฮะอยู่ตรงตัวขอบกระจก แล้วก็ตัวมือเปิดทั้ง 4 บานก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มีเส้นโครเมียมกั้นกลางไว้ด้วย นี่ครับสำหรับตัว G เนี่ยคือมันจะใส่มาเป็นแบบนี้อันจะพามาดูตัวซอกด้านในข้างประตูกันสักนิดหนึ่งครับ สำหรับการดูรถยนต์มือสองเนี่ยซีดาน10ประตูเนี่ยเราสามารถแกะตัวยางขอบประตู หรือว่าตัวยางกระดูกงูนะครับ ดูตัวตะเข็บด้านข้างกันได้เลยนะครับ เม็ดอาร์คนี่ต้องคมกลมสวย และก็มองเห็นอย่างชัดเจนนะครับ การเว้นระยะช่วงช่องไฟต้องสวยงาม และก็ตัวรอยเม็ดอาร์คเนี่ยต้องไม่เบี้ยวไม่ผิดรูป หรือว่าไม่มีตัวรอยขยิกขยือนะครับ นับรวมถึงตัวน็อตซอกในข้างประตูด้วยเช่นเดียวกัน ต้องไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีนะครับ และก็น็อตไม่เบี้ยวไม่ผิดรูป นี่คือสภาพของตัวรถที่เป็นเดิมๆจากโรงงานนะครับ ส่วนสำหรับอย่างตัว ด้านท้ายความโค้งเว้านะฮะเราลองเอามือรูปดูนะครับ มันต้อง smooth เหมือนเดียวกันหมด เพราะนั้นเนี่ยในพอเวลาที่เราจะขับขี่เนี่ยอาจมีเสียงลมเข้าอะไรอย่างพวกนี้ ถือว่ามันไม่ดี อันนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบด้วยเช่นเดียวกันนะครับ คราวนี้เนี่ยพามาดูตัวด้านท้ายกันหน่อยครับ สำหรับฝาท้ายเป็นยังไงกันบ้าง สำหรับตัวรถด้านหน้าด้านข้างเป็นยังไงกันบ้าง ส่วนของตัวด้านท้ายครับโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะ คิ้วฝาท้ายก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับ แล้วก็ตัวโคมไฟท้ายเป็นตัวโคมใหม่นะฮะไฟเบรกก็จะเป็นตัวหลอดแบบ LED นะครับ แล้วก็ไฟเบรกโดยสารเนี่ยจะอยู่ภายในห้องโดยสารนะฮะอันจะให้ดูตัวด้านท้ายกันสักนิดหนึ่งนะครับ อย่างที่บอกนะฮะนี่คือมันเป็นตัว G เพราะนั้นเนี่ยในการที่ติดตั้งแก๊ส CNG หรือเป็นตัวพลังงานทางเลือกเนี่ยก็คือเป็นการติดตั้งด้วยตัวเจ้าของเก่าเองนะครับเพราะนั้นมันมีทางเลือกอีกหนึ่งอย่างครับถ้าเกิดเราไม่ชอบติดเป็นตัว CNG แบบนี้สามารถถอดออกได้ไหมสามารถถอดออกได้แต่เดี๋ยวตรงนี้เราก็มาคุยกันเป็นเคสไปเคสไปหรือมาคุยกันหลังร้านอีกทีหนึ่งนะครับอันจะเปิดให้ดูตัวถังแก๊สหน่อยก็แล้วกันนะฮะ สภาพตรงนี้ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญนะครับเพราะว่าเขาจะมีการล็อกแล้วก็ปิดตรงนี้มาแล้วอันจะเปิดตรงนี้ให้ดูหน่อยนึงนะฮะมันอาจจะเห็นสภาพได้ไม่เยอะมากนะครับเพราะว่ามันจะเป็นตัวกิ๊บล็อกมาให้แบบนี้สวยงามนะฮะยางอะไหล่สำรองมีมาให้เครื่องไม้เครื่องมือแม่ลงแม่แรงนะครับแล้วก็ตัวแผ่นรองกันรอยสำหรับตัวที่เก็บของด้านหลังนะฮะมีมาให้ครบทั้งหมดนะครับ นี่แหละฮะนี่คือสภาพเดิมๆของตัวรถหนึ่งคันนะครับเพราะว่าสำหรับภายในช่วงกลางปีเนี่ยหรือภายในเดือนกรกฎาคมแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดกำลังมองหารถที่ขับใช้งานสบายและประหยัดด้วยขอแนะนำเป็นเจ้าตัว TOYOTA ALTIS คันนี้เลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันต่อครับเราเข้ามาดูด้านในกันบ้างนะครับสำหรับส่วนของ safety หรือตัว Airbag กันก่อนเลยดีกว่า Airbag สำหรับตัวโฉมนี้เนี่ยจะมีให้ด้วยกัน7ใบ ซึ่งถือว่าเป็นตัวรถเก๋งอีกหนึ่งรุ่นที่ให้ Airbag มาเยอะมากๆนะครับทางโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยเนี่ยมีความกังวลและมีความเป็นห่วงเป็นใยต่อลูกค้าและลูกค้าที่อยู่ในสถานะของการขับขี่ได้ดีมาก ไม่งั้นนะครับอันคงไม่มีการที่จะเห็นตัวรถอย่างรุ่นพวกนี้ใส่แอร์แบ็กมาด้วยกัน7ใบ ภายในก็จะเป็นสี two-tone นะฮะดำตัดกับตัวสีครีมนะครับและก็เครื่องเล่นครับจะเป็น CD วิดีโอ MP3 AUX USB นะครับยังไม่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับตัวแอร์ก็จะเป็นแบบปรับอนาล็อกเหมือนเดิมแอร์เย็นเพลงเพราะใช้งานได้ตามปกติทุกอย่างรวมถึงตัวระบบไฟด้วยเช่นเดียวกันและก็ด้านล่างครับจะมีเป็นตัวช่องเสียบไฟ และก็ตรงนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่สำคัญมากๆนั่นคือการปรับเปลี่ยนตัวระบบการใช้งานหรือเชื้อเพลิงการใช้งานอันลองกดทีนึงนะฮะไฟตอนนี้เนี่ยมันจะขึ้นโชว์อยู่ตรงตัวถัง ขึ้นโชว์อยู่ตรงตัวถังน้ำมันเป็นตัวสัญลักษณ์บอกอย่างชัดเจนนะครับอันจะกดหนึ่งที มันก็จะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องตัวระบบและเป็นที่เรียบร้อยคราวนี้เนี่ยเราสามารถใช้งานได้ทั้ง2ระบบเช่นเดียวกันเพราะในหลังตรงนี้ครับอันก็มีการ confirm เลยว่าใช้งานได้ทั้ง2เชื้อเพลิงได้เต็มประสิทธิภาพนะครับสำหรับตัวเกียร์ครับก็จะเป็นตัวเกียร์ออโต้มีโหมด shift up shift down มาให้เป็น Super CVT แบบ7 speed และก็เบรกมือนะฮะใช้งานง่ายที่วางแก้วน้ำ2ใบเบาะหนังนี่ก็จะเป็นตัวสีครีมนะฮะเบาะสวยครับสภาพนี่ต้องบอกเลยว่าใหม่มากไม่มีรอยนั่งไม่มีรอยขาดไม่มีรอยยุ่ยไม่มีรอยย่นและไม่มีรอยยับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากได้แบบนี้ และในเรื่องตัวพื้นที่ที่กว้างขวางนั่งสบายแบบนี้ แนะนำครับเจ้าอัลติคันนี้รู้เรื่องแน่นอน ส่วนลำอย่างสุดท้ายครับ ตัวเลขไมล์คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 72,000 กิโล ไมล์แท้เช็คประวัติศูนย์ได้เลย รับประกันไมล์แท้ 100%ไม่มีการกรองไมล์อยู่แล้วแน่นอน เพราะนั้นครับนี่คือทั้งหมด ทั้งมวลของตัวรถเก๋งซีดาน10ประตูในรุ่นของ B segment เกือบข้ามจะไป C segment ใครชอบใครถูกใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยครับ เดี๋ยวอันจะพาไปฟังราคา และมีส่วนลดให้เท่าไหร่นั้น เดี๋ยวเราต้องติดตามดูกันอีกทีหนึ่งไปครับ เรียบร้อยกันไปแล้วพี่ๆทุกท่านครับ เราจบกับตัวรถอีกหนึ่งรุ่นนะฮะ และอย่างที่เราดูกันในคลิปนี้เป็นสภาพอากาศสดๆร้อนๆเลยนะครับ ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะเลย น่าจะอีกสักพักหนึ่งฝนน่าจะตกแล้ว ปลายฝนแบบนี้ในการกลับบ้านในการเดินทางที่มันลำบากครับ เราแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้ตรงจุดเลย ในการมีรถส่วนตัวใช้เป็นของตัวเอง อันต้องบอกกับพี่ๆทุกท่านอีกรอบหนึ่งฮะสำหรับภายในช่วงกลางปีนี้รถเก๋งอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้ ถ้าเกิดคุณไม่ชอบอีโคคาร์ถ้าเกิดคุณไม่ชอบเครื่อง1,500แนะนำ1,600แบบนี้เพียงพอต่อการใช้งานสำหรับทุกคนแน่นอน ใครมีความคิดเห็นยังไงเพิ่มเติมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้ร่างคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ครับ อันมีส่วนลดให้20,000 บาท เหลือราคาอยู่ที่ 469,000 ย้ำนะฮะ 469,000 บาท เครดิตดี ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียว ไม่มีเครดิตก็ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียว จัดไฟแนนซ์ได้สูงสุดนะ อัพได้ถึง 135% นั่นอยู่ที่ 500,000 บาท ซึ่งเป็นอะไรที่เยอะมากนะครับสำหรับตัวยอดจัดไฟแนนซ์ได้ถึง 500,000 เนี่ยพี่ๆทุกท่าน เพราะนั้นไม่ควรพลาดครับสำหรับตัวรถอีกหนึ่งรุ่น ใช้งานได้ 2 ระบบในช่วงยุคน้ำมันแพงแบบนี้ ใครชอบใครถูกใจก็เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นตัว ID Line add ไลน์มาสอบถามรายละเอียดในการออกรถ เอกสารในการออกรถเพิ่มเติมหลังจากนี้ได้เลยฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ และก็ช่อง YouTube ของเรานะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากดไลค์กด Subscribe เดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนมาแนะนำแล้วก็รีวิวให้กับลูกค้าได้รับชมอีกนั้น เดี๋ยวรอติดตามดูกันได้เลยนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ